การแข่งขันฟุตบอลพื้นบ้านของนักเรียนนะครับ เข้าประตูไปแล้ว แหมประตูเตะครั้งเดียวเข้าไปเลยนะ เป็นนักเรียนป.2นะครับ ลูกย้อนกลับมาอีกทีประตูรับได้นะครับ โดยเด็กชาย โอโซนเอาโดนเด็กชายซานต้าหงายลงไปแล้วครับ อันนี้เขาตัวเล็กแต่ร่างกายแข็งแกร่ง อาจจะเป็นลูกฟรีคิกนะครับ จะเข้าไหม ลูกเลียดเข้าไปแล้วครับกระเด็นกระดอนไปถึงโรงอาหารเอาย้อนกลับมาอีกทีตับอย่างไว ลูกออกไปข้างนอก ประตูโซนเตะเข้าไปครับ เข้าไหมไม่เข้าเฉียด สัญลักษณ์ เดี๋ยวจะมีโรนัลโดน้อยคือซานต้านะครับเอาลูกออกไป เอาไปแล้วครับหกล้มระเนระนาด เอาละยกมือขอลูกครับ ประตูจะให้ซานต้าไหม จะให้ไหมให้ครับ เลี้ยงไปผ่านตูดเตะกับพื้นให้ประตูประตูเตะไปหาขอบปูนขอบปูนเตะโดนกันเองครับหงายหลังครับ ไม่เป็นไรครับแข็งแรงมากเอาซานต้าเลี้ยงเข้าไปล้มอีกทีนึงโอ้โห ร่างกายแข็งแรงเด็กอะไรก็ไม่รู้ฟรีคิกหลอกฟรีคิก หลอกฟรีคิก ไหนคนเตะอ้าวมีสาวน้อยบินมาด้วย เพื่อนสีส้มบอกว่าอย่าเพิ่งเตะเราหลอกเลยเอ้าเข้าตนได้ครับไม่รู้ประตูอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเล่นแบบชาวบ้านแบบพื้นบ้าน ชี้ว่าแฮนด์บอลไม่แฮนด์ โอ้โหนี่มันท่า นักสู้ยอดนิยมหรือยอดนักสู้โอ้โหมี slow motion ด้วย เอาซันต้าสไลด์เข้าไปนะครับประตูโอโซนรับได้ครับเสื้อฟ้าอุ้มเขียว รับได้สองลูกก็ถ่วงเวลานิดนึง แล้วก็เตะไกลเข้าไปเลยครับกะหมายเข้าไปนะครับเอาอ้าวประตูรับได้ครับโอ้โหแบกลอยตัวเข้าไปสวยงามจริงๆตอนนี้ซันต้าก็ขอลูกครับ มีเด็กมาเล่นหน้ากล้องอีกต่างหาก เอาแล้วครับตอนนี้ประตูกับประตูเล่นด้วยกันแล้วครับตอนนี้เตะเข้าเตะออก เอาเตะเข้าอีกทีนึงเอาประตูไม่รู้ไปไหนครับเอาประตูไปอีกทางนึง เอาซันต้าไม่รู้เรื่องแล้วครับเนี่ยทะลุมาทางนี้แล้วครับเอาละใครจะแย่งได้ครับตอนนี้ซันต้าแย่งเข้าไปครับอาศัยความตัวเตี้ยนะครับ นี่ครับรุ่นเดียวกันแต่เขาตัวเล็กโอ้โหสไลด์ขาเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับแข็งแรง นะครับวิ่งมาเล่นได้เหมือนเดิมเลยคนอะไรแข็งแรงจริงๆเอาประตูมาคุกอยู่แถวท่อนะตอนนี้ เตะเข้าไปโอ้เกือบโดนคนภาค คนภาคยืนอยู่ข้างๆเกือบโดนซะแล้วไหมล่ะ เอาประตูนั่งก้นจ้ำเบ้า เอาเลี้ยงเข้ามาหาเอาหาคนภาคคนภาคดีขึ้นมาเองเลย ไม่แฮนด์บอลไม่แฮนด์บอลคุณครูดีดขึ้นมาให้ ฟรีคิกครับประตูจะเตะเองครับโดยโอโซน เอาหลอกชั่วอ้าวทะลุเข้าไปอีกแล้วครับไปถึงตรงที่พี่ๆเขากินอาหารกันครับ เนี่ยเล่นช่วงพักเที่ยงกันอย่างนี้แหละเอาลูกสวนกลับมาครับโดนต้นไม้ครับ เด็กชายปกป้องเตะเข้าไปเลยปรากฏว่า ได้หรือเปล่าไม่รู้เอาประตูเล่นเองเลยตอนนี้ครับโอโซนเลี้ยงเข้าไปข้างหน้าเอาประตูเล่นเองขุกขิกอยู่ข้างหน้าแล้วครับเอามาแล้วครับซันต้าเลี้ยงเข้ามาแล้วครับเสื้อสีส้มเลี้ยงเข้ามาซันต้าไม่ยอมปล่อยลูก เอาแล้วครับเล่นอยู่คนเดียวครับเลี้ยงทะลุทะลวงเข้าไปแล้วครับไม่ยอมปล่อยลูก เอายังทะลุไปอีกอ้าวปรากฏว่าแย่งได้ไหมอ้าวโดนแย่งไปเรียบร้อยซะแล้ว อ้าวประตูหายไป เอาแล้วครับจำชื่อไม่ได้ตัวใหญ่ๆเสื้อส้มเอาซันต้าเตะเข้าไปย้อนสอนใส่ประตูตัวเองแต่ประตูรับได้ เอาทุ่มมาแล้วครับเอาระวังโดนแฮนด์บอลนะยกมือว่าแฮนด์บอลแฮนด์ไหม เนี่ยเสื้อสีน้ำเงินยกมืออะไรก็ไม่รู้ เอานี่เขาวิ่งเข้ามาสองคนอ้าวสาวน้อยคนไหนวิ่งมาเตะบอลกำลังจะฟรีคิก นี่สนามพื้นบ้านก็อย่างนี้แหละครับ เอาละครับเดี๋ยวซันต้าจะฟรีคิกนะครับตอนนี้นะครับเตะเขาเดียวอ้าวไม่ใช่ซันต้าโดนหลอก ฟึบอ้าวโดนแฮนด์บอลผู้หญิงฟาวไหมเอาไม่เกี่ยวครับอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรครับเล่นต่อ เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมกระเด็นกระดอน ปุ๊บปั๊บเอาแล้วครับประตูโอโซนวิ่งทะลุไปเตะออกข้างนอกแล้วครับส่วนซันต้ารู้สึกว่าทำท่าเหมือนจะเจ็บขาแต่คงไม่เจ็บ เพราะว่าร่างกายเขาแข็งแรงเอาประตูทำลูกหลุดมือ เอาทำไงต่อเอาประตูเตะผ่านเข้ามาแล้วครับโดนไหลครับโอ้โหกำลังดูเพื่อนอยู่ เอาโอโซนอัดเข้าไปครับโดนซันต้าครับหงายไหม ใครหงายใครอ้าวโดนเท้าครับตอนนี้โอ้โหลองแบบ โหยหวนวิ่งไปดูที อ้าวไม่ได้เจ็บนี่อมยิ้มเฉยเลยนะไหวไหมซานเอาเพื่อนตดใส่ครับฟื้นเลยตดเรียบร้อยฟื้นเรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อ ไปไหนเอาวิ่งไปเล่นต่อครับซานต้าครับเสื้อลายตัวเล็กๆนะครับ เอาแล้วตอนนี้ลูกออกไปข้างนอกเขาจะทุ่มแล้วตอนนี้ ทุ่มมาแล้วไม่ใช่ทุ่มฟรีคิกใส่เลยโอ้โหประตูโอโซนรับได้ อ้าวประตูหายไปดูเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับตอนนี้ประตูจะฟรีคิกเข้าไปมัน ไม่ใช่ครับเลี้ยงหลอกเลยย้อนกลับมา ระวังเร็วๆหน่อยนะเวลาจะหมดแล้วนะเดี๋ยวขึ้นไปเรียนพิเศษต่อนะเด็กๆอันนี้ก็คือ ยามเที่ยงช่วงเด็กเรียนซัมเมอร์ไม่ใช่เรียนซัมเมอร์ดิเรียนวันเสาร์เรียนพิเศษนะครับมีทั้งกิจกรรมหลากหลาย เอาละซันต้าวิ่งทะลุทะลวงเข้าไปครับตอนนี้เพราะว่าลูกนำไปหลายลูกแล้ว แต่คนพากย์ก็ไม่รู้ว่านำไปกี่ลูกแต่รู้ว่า4-3ก็แล้วกันนะครับเอาละประตูโอโซนรับได้เหมือนเดิมนะตอนนี้ ประตูรับได้ แล้วไงต่อเอาชี้นิ้วบอกเพื่อนแล้วไม่รู้ไม่ชี้เขี่ยลูกออกไปเลยแล้วก็เตะย้อนอีกทีนึงเอได้หรือเปล่าลักษณะแบบนี้ พวกนี้มากอดกันทำไมเนี่ย เอามาลูกมาแล้วครับ มาทำไงปิดป๊อตอ้าวเป่านกหวีดปีดหมดเวลา